เลขประจำตัว00 ถ้าเผื่อเราจะให้มันมีเป็น 0001 อะไรเงี้ยนะคะ เราก็ต้องมีเครื่องหมาย quote นำหน้านะคะ เครื่องหมายฟันหนูนี่นะคะ นี่นะคะ 0001 อย่างนี้นะ เราต้องมีเครื่องหมายฟันหนูเนี่ยนำหน้า 001หรือถ้าเผื่อว่าเป็นสำนักคอมอย่างนี้เราอาจจะขึ้นต้นด้วย KU-001 อย่างนี้ก็ได้นะคะ ไหนลองลากมาซิเป็น 002 ให้ใช่ไหมคะอันนี้เป็นรหัสสมมุติว่าเราจะย้ายมาตรงนี้นะคะปั๊บโอเค รหัสประจำตัวรหัสประจำตัวเป็น KU-001 ใช่ไหมมีตั้งพันคนน้องขี้เกียจพิมพ์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแต่เขียนตัวแรกค่ะ KU-001 นะ แล้วก็เอาเมาส์มาชี้ที่มุมล่าง มันจะเป็นเครื่องหมายกากบาทสีดำใช่ไหมคะ แล้วก็ double click เลยค่ะ ปั๊บนะ 001 มันก็ run ไปให้เราเรื่อยๆ จนถึงคนสุดท้ายนะ ให้อยู่กลางๆสักหน่อยเนาะ ชื่ออาจจะเป็น A B อะไรพวกนี้นะคะ เขียนไปนะ C อะไรเงี้ยนะคะ แต่พอดีว่าเครื่องนี้ทำเป็น auto fill ไว้แล้วก็เลยสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ เลื่อนลงมาแบบง่ายๆนะ ใครที่ไม่ได้ทำก็ไปทำอย่างที่บอกนะ เมื่อกี้บอกให้ไปที่ไหนคะ ไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่อะไรคะ ตัวเลือกใช่ไหมคะ แล้วก็มาที่ขั้นสูงนะ แล้วก็มาท้ายสุดเลยนะ แล้วก็มาแก้ไขรายการกำหนดเองใช่ไหมคะ ปุ๊บ ตรงนี้เราก็มาเพิ่มนะ แล้วก็พิมพ์ลงไปเป็น A B C แล้วก็มาคลิกเพิ่มนะ หรือว่านำเข้ามันก็จะมาอยู่ตรงนี้ให้เรานะ พอเราตกลงปุ๊บมัน A B C อะไรเงี้ยมันก็จะมาเรียงตรงนี้ให้เราเห็นไหมคะ หรือถ้าจะเอาออกเงี้ยก็ได้นะ แล้วก็คลิกตรงนี้เราก็นำออกแล้วก็ลบออก ถ้าเราจะลบออกจริงไหมเราก็ตกลงปั๊บ แต่ถ้าเราจะทำใหม่เราก็เป็น A เป็น B อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็นำเข้าไปนะแต่อันนี้ขอยกเลิกไปแล้วกันเนาะอันนี้ทำให้ดูว่าเผื่อใครไม่มีมกรากุมภามีนา ไม่มี A B C อะไรพวกนี้เราก็ไปทำเพิ่มในเครื่องของเรานะคะ ตรงนี้ชื่อเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ ลงมาถึงคนสุดท้ายให้เรียบร้อยนะตำแหน่งอาจจะมีเป็นผู้จัดการเนาะตำแหน่งเป็นผู้จัดการอะไรนี้ ผู้จัดการนะผู้จัดการเงินเดือนน่าจะเยอะหน่อยเนาะเป็น 90,000 ผู้ช่วยผู้จัดการ อันนี้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการ ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ แล้วก็อันนี้เงินเดือนเยอะหน่อยนะแต่ตรงนี้ผู้จัดการเขียนไม่พออย่างนี้ใช่ไหมคะ เวลาที่เราจะจัดรูปแบบนะทำได้หลายวิธีอย่างที่บอกว่าขยายอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่อยากขยายนะ เราอยากจะให้มันอยู่แค่ตรงนี้สมมุตินะแต่ว่าเราอยากจะให้มันอยู่แค่บริเวณตรงนี้สมมุติ เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะ เราตัดข้อความที่อยู่ข้างหลังเนี่ยให้มันลงมา โดยการคลิกที่ตำแหน่งที่เราจะตัดนะสมมติว่าเราจะตัดหลังคำว่าผู้ช่วยใช่ไหมคะ